เราค่ะ ค่ะ ก็ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อยากจะชมนะคะน้องๆหนูๆของเรานะคะก็เตรียมตัวได้เลยนะคะตอนนี้นะคะขบวนขบวนพาเหรดนะคะโรงเรียนอนุบาลของเรานะคะก็เคลื่อนเข้าสู่ประตูโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าก็มีได้ชูป้ายรางวัลเลย ค่ะรอตัวบีทของเรานะคะ รอขบวนรอนิดหนึ่งนะคะ
อันนี้รอค่ะลูกเนี้ยวอย่าไปใกล้กันมาก
ทางรอบดูลูกหลานของท่านนั่นเองนะคะตัวของน้องๆหนูๆของเราตลอด
ขยายให้มันใหญ่ขยาย
ก็ อนุบาลของเราก็เป็นที่นะคะปรับปรุงได้รับความสมัคร
อะไรนะ เอาเอาเดินเดินเดินไม่ตรง
อยู่นะคะ มีที่รถก็มีการนะคะ นะคะ
โอ้ยปีนี้น่ารักจัง
สาม นะคะไม่แน่ใจว่าถึงแปดสิบหรือเปล่า
โอ้ยเนาะ
มี
จับปูก็ ก็ถือป้ายแบกป้ายแล้ว
ในนี้ใช่ค่ะ พวกเรามีเรือรับชมได้เลยนะคะ ใช่ค่ะมีฟุตบอลมีช้างเรืออนุบาลด้วย เราที่นะคะตอนนี้นะคะขบวนของเราเข้าสู่สนามแล้วค่ะ
ว้ายใครอ่ะ เอามินมันไปเปลี่ยนชุดตอนไหนวะไอ้จักมินน่ะ
ตามมาด้วยธงโรงเรียนค่ะกับป้ายโรงเรียนนะคะ ค่ะคนแรกนะคะก็จะเป็นเด็กหญิงพิมพ์ฤดีทีสองนะคะและเด็กหญิงกัญญาพัฒน์นาคชัยกิจค่ะ ค่ะตามด้วยธงโรงเรียนค่ะ ค่ะผู้โรงเรียนนะคะเด็กชายอนุศักดิ์ยอดจันทร์นะคะ ค่ะ ตามมาด้วยอาจารย์การโรงเรียนนะคะเด็กหญิงยุพยานาคชัยกิจค่ะแล้วก็ตามมาด้วยวงดุริยางค์ของโรงเรียนอนุบาลสามนะคะ ค่ะ สำหรับทีมแรกนะคะที่เข้าสู่สนามนะคะจะเป็นน้องๆอนุบาลของเรานะคะค่ะเป็นทีมสีส้มนะคะ
ตามมาด้วยหญิงณฐาพรโรจน์วิรัตพงศ์นะคะเด็กหญิงธัญรัตน์บุญศิลป์เด็กหญิงโซเฟียอา อาฮัทพงศ์ นะคะขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะแล้วก็ตามมาด้วยน้องๆหนูๆนะคะที่เป็น
รวมขบวนนะคะของธงชาติไทยของเรานะคะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะต่อไปสีรองแดงของน้องอนุบาลนะคะตามมาด้วยสีชมพูค่ะ ค่ะผู้ถือป้ายของเรานะคะน้อง
บอกมือหน่อย
ค่ะตามด้วยธงนะคะเด็กชายทิพย์พิสุทธิ์พัสถานนะคะ ต่อด้วยดรัมเมเยอร์สีชมพูนะคะเด็กหญิงวริศราดวงทิพย์นะคะเด็กหญิงหทัยพัฒน์สุภาและเด็กหญิงสกุลตานิปราณีนะคะ ที่ตามด้วยใช่ค่ะน้องๆหนูนะคะต่อด้วยสีแดงค่ะ
ทีมแรกนะคะจะเป็นสีแดงมาในทีม Red Power Against Drug พลังสีแดงต่อต้านยาเสพติดค่ะ ค่ะผู้ถือธงนะคะ ขออนุญาตค่ะถือป้ายนะคะ
เด็กหญิงสุชาวดีฝ้ายชานะคะผู้เอ่อถือถือธงนะคะเด็กชายธีรพัฒน์พันนีค่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
ค่ะสำหรับดรัมเมเยอร์สาวไม้นะคะเด็กหญิงพิมชยาพิมพ์อ่อนเด็กหญิงนภัสรเพชรรัตน์และเด็กหญิงนิพากรเก่งนรงค์ค่ะ
ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์
นางฟ้า
นางฟ้าแดนเซอร์ของเรานะคะวันนี้น้องๆหนูก็จะมาแสดงพิธีเปิดให้กับเรานะคะต่อด้วยสีเขียวค่ะมาในทีมสดุดีสี่เหล่าทัพค่ะ ผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงเนตรนภาพิมพา ผู้ถือธงนะคะเด็กชายกรวิทย์ดาศรีนะคะ ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิงดาริกาวาวัยเด็กหญิงสุธิดาเพชรเหล็กและเด็กหญิงวนิดาเงินมาค่ะ
ค่ะวันนี้ผู้สีเขียวของเราก็มาในทีมสดุดีสี่เหล่าทัพนะคะ
ก็ให้เข้าทางเพลงกลางช่วงนี้ค่ะ เป็นการสดุดีนะคะผู้กล้าของเรานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยทีมสีฟ้าค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้องหนูของเราจะเต้นสะบัดขนาดไหนนะคะ
ทีนี้
เลย
ทีนี้
เลย
ก็ตอนนี้เราให้คะแนนของเรา
ให้คะแนน ของที่ทีมนะคะในการ
ใช้ไม้ยาวขยมและเตะตะวันกลับเหมือนจระเข้ใช้ก่อนทางฟ้าตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูกูไม่เหมือนมวยใดๆพระมหากษัตริย์ยอดโบราณการมาสร้างฝึกมวยไทยสู่พม่าสู้ศัตรูผู้คิดทำลายความเข้มแข็งทางใจมาจากความแข็งแกร่งทางกายศิลปะแม่ไม้มวยไทยรวมผู้ชาติผู้แผ่นดินเราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบกันสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ทอดมาไกล ไทยเป็นไทยแม่ไม้มวยไทย มวยไทย จระเข้ เพชรความกล้าหนุมานถวายแรงมนโพดังแทนอากูไอยาลา แสดงได้เลยนะคะ
จ้า
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ บ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดทำลาย ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น สู้กันไม่ลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเธอมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า ได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดทำลาย ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น สู้กันไม่ลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเธอมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิด ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นการแสดงพิธีเปิดของเรานะคะ
ค่ะ ก็เป็นคีตะมวยไทยนะคะ แล้วก็การแสดง
มีแมงปอบินด้วย ขนุนป่ะเนี่ยขนุน ตัวน้อยๆ
เยอะไปตามจะรัวจะเหนื่อยอีกสักเท่าไรบอกเลยว่าใจไม่เคยจะกลัว
ใจเกินร้อยมานานแล้วนะมาวันเนี้ยเพื่อชนะ เอาให้เต็มแล้วแกมเนี้ยมันต้องเร็ว
เราจะสู้ไปด้วยกันไม่มีวันที่จะ fail เธอไม่ยอมให้ใครมาบล็อกด้วยกันนะหรอ
บินขึ้นไปสูงชิคชิคบูมจะไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสุดบูมบูมขึ้นไปสูงไปเลยไปให้สุดจะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝันจะคว้าแชมป์ด้วยกันบูมชิคบูมชิคบูมบูมชิคบูมชิคบูมบูมบูมชิคบูมชิคบูมบูม
ไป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 
เธอไม่
ยอมให้ใครมาบล็อกด้วยกันนะหรอ
บินขึ้นไปสูงชิคชิคบูมจะไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสุดบูมบูมบินขึ้นไปสูงไปเลยไปให้สุดจะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝันจะคว้าแชมป์ด้วยกันชิคบูมชิคบูมบูมบูมชิคบูมชิคบูมบูมบูมชิคบูมชิคบูมบูมไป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 บูมชิคบูมชิคบูมบูมชิคบูมชิคบูมบูมบูมชิคบูมชิคบูมบูมไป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 
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเพลงรวมนะคะ
ไหนไหนดูดิ เจ็ดเจ็ดสี่ ได้รางวัลแล้ว